ภาวนาเป็นหลักของใจ หลักของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงแล้วอยู่ที่ภาวนา การให้ทาน การรักษาศีล เป็นกิ่งก้านสาขาดอกใบออกไป การภาวนานี้เป็นรากแก้วหรือรากเหง้าเค้ามูลสำคัญอยู่ที่การภาวนา พอการภาวนาได้หยั่งเข้าถึงจิตใจแล้ว จิตจะซึมซาบเข้าถึงธรรมทั้งหลาย จะฝังความเชื่อความเลื่อมใสต่อมรรคต่อผลไปเรื่อยๆ ฝังลึกลงไปเรื่อยๆ ผู้นั้นกลายเป็นอจลศรัทธา คือศรัทธาไม่หวั่นไหวในมรรคในผล ในบุญในกรรม ในมรรคผลนิพพาน มีความแน่วแน่ แล้วก็พยายามดำเนินตนไปอย่างนั้น ไม่ใช่ทำอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า พอเป็นขนบธรรมเนียมว่า ทานก็ทานไปเสีย พอเป็นประเพณี จิตใจไม่ดูดดื่ม ผลก็ไม่ได้มาก การให้ทานได้ผล แต่ว่าทานด้วยความแน่วแน่ภายในจิตใจ มีการภาวนาเป็นฐานสำคัญ เป็นแม่เหล็ก เครื่องดึงดูดในการให้ทานให้มีกำลังหนักมากขึ้น นั้นมีผลต่างกันมากนะ ทำอะไรจดจ่อ ทำอะไรจริงจัง คนมีการภาวนาเรียกว่าคนมีหลักใจ มีหลักใจแล้ว จะทำอะไรไม่ว่าทางโลกทางธรรม เป็นความจริงจังด้วยกันหมด ไม่ค่อยผิดพลาดนะ คนผู้มีธรรมในใจ โอวาทธรรม หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน